สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระโอกาสพิเศษที่น้องผมเนี่ยมัน ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องออกมา เขาเรียกว่าอะไรฮะ เอ่ยถ้อยคำวจีอะไรสักอย่างหนึ่งกับแฟนๆเว็บนะฮะพูดง่ายๆนะแล้วก็วันนี้ก็คุยกันแบบสบายๆเนี่ยแหละฮะกับ
ครับ ฮะ ครับ
น้องเก๋าเนี่ยแหละครับสวัสดีครับน้องเก๋าครับ
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตั้มมากได้รับเกียรติอย่างสูงมาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ให้ด้วย
มันก็เรียกกันมาอย่างเงี้ยฮะอยู่ๆดึงมาจะเรียกกันมาอย่างนี้เรียกจะเรียกใช้ก็ใช้กันอยู่อย่างเงี้ยประจำแล้วฮะน้องผมเนี่ยแหละฮะ
ฮะ ครับ เรียกว่า แงะขึ้นมาจากเบาะดีกว่าเมื่อกี้
อ่ะ
กลับเลย
ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะก็เอาว่าอย่างนี้ละกันสำหรับพูดถึงว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ย motorsportlove.com เนี่ย
ครับ นะ Motorsport Life ครับ
<laughs> โอเค motorsportlife.com
จะฮาทำไมฮะเนี่ย
ปีนี้ก็ถือว่าขึ้น2แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้องไหม
ปีเนี้ย
อ่า
วันที่5ครับ
อ่าฮะ
ครบรอบ2ปี
ครบรอบ2 ปี
ก็เท่ากับว่าวันที่6ก็จะเป็นก้าวใหม่ก็คือก้าวสู่ปีที่3แล้ว
อ๋อ9ปี 3ต้องบอกนะครับว่า
ครับ
motorsportlife.com ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ motorsport ที่ อยู่ในใจของนักแข่งหลายๆคนแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะขยายวงกว้างมากขึ้นแล้วเริ่มมีคนที่เริ่มสนใจเข้ามาดูผ่าน Facebook แล้วก็มาดูผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็เริ่มมีน้องๆเยาวชนเริ่มสนใจงานแข่งมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้นแล้วเหมือนกัน
ฮะ ครับ อืม ครับ คือ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ณวันนี้นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับผม เริ่มจากความที่ เราไม่ได้คาดหวังว่าต้องมีคนที่เข้ามาดูอะไรเยอะแยะ
อืม
แต่ต้องการสะท้อนในมุมของ สื่อหรือว่าในมุมของข้อมูลต่างๆที่
อืม อืม
มันต้องมีอ่ะ
อืม
มันต้องมีในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะฮะ
ง่ายๆก็คือว่ารักในวงการมอเตอร์สปอร์ตรักในการแข่งขันแล้วก็เลยพยายามเค้นเว็บไซต์ตัวนี้ออกมา
โอ้อันนี้เป็นคำตอบที่น่าจะออกมาจากผมนะ
ผมตอบให้แทนแล้ว <laughs> ผมรู้มันจะพูดอะไร
<laughs> บางทีมันคิดไม่ได้
<laughs> อ่า
มันไม่มาครับ
นั่นแหละฮะก็ถือว่าอ่ะทำด้วยความรักว่างั้นเถอะ
ครับ ครับณวันนี้เนี่ยม
อืมี
หลายๆคนนะผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งนักแข่งที่เป็นพี่น้องกัน
อืม อืม ครับ
รวมถึงผู้จัดรวมถึงช่างรวมถึงทีมงานที่ดูแลในส่วนของมอเตอร์สปอร์ตของทุกๆที่นะฮะ
อืม อืม อ่า
ก็เข้ามาพูดคุย
อืม
ก็เขาก็บอกนะว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันโอเคนะมันตอบโจทย์ได้ชัดเจน
อืม
ซึ่ง คำ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือน
อืม เป็นกำลังใจ
ทำให้ เรามีแรงทำต่อ
อืม อืม
ก็ประมาณนี้นะฮะ
แล้วถ้าถามต่อไปอีกทีว่าตอนนี้พอใจแค่ไหนกับเว็บไซต์
ครับ
Motorsport Live ณวันนี้
ยังอีกเยอะฮะเพราะว่า
อืมอีกเยอะนี่คืออะไรอีกเยอะนี่คือต้องทำอะไรบ้าง
ต้องเหนื่อยเหนื่อยเยอะครับ
เหนื่อยยังไงขับรถเหรอ
ขับรถด้วยฮะแล้วก็
<laughs>
คือทุกครั้งที่เราไปทำงานกันนะครับเราคิด
อ่า
ว่ามัน
จริงๆผมว่าตอนเหนื่อยในสนามไม่เท่าไหร่นะผมว่าเหนื่อยตอนหลังจากจบมากกว่าเพราะว่าเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมาสรุปเรื่องผลมาดูผลคะแนนแล้วก็ต้องสรุปภาพทุกอย่าง
ครับ ครับ
เคาะมาเป็นตัวหนังสือให้ได้อ่านกันเนี่ยแหละเพราะตอนนั้นมันเหนื่อยมากกว่ามั้ง
อืม ครับ คือ ทุกวันเนี่ยนะฮะ
อ่า
เรื่องของการทำงานเนี่ย
อืม
พี่ดำเชื่อไหมฮะถ้าจะพูดไปเนี่ยเราสามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วอะ
อืม อืม อืม
ทำงานกันแบบอัตโนมัติ
อืม
คืออย่างผมเนี่ยนะฮะอยู่ในสนามแข่งตลอดทั้งวัน
อืม อ่า
บางทีอาจจะไม่ได้เดินอะไรเยอะแยะแต่ว่า
อ่า
เราเป็นคนที่จับจุดถูก
อืม
รู้ว่าสิ่งไหนที่ควรจะนำเสนอ
พูดง่ายๆคือต้องรู้ทันเกมมอเตอร์สปอร์ตกันไว้ก่อนแหละว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็คาดการณ์ไว้ล่วงหน้าด้วยเหมือนกันเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราต้องรู้แล้วว่าในแต่ละทีม
ครับ ใช่ ฮะ ครับ ครับ
นักแข่งแต่ละคนเป็นยังไงแล้วเราก็เหมือนพยากรณ์เกมไว้ล่วงหน้าเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม ครับ ถูกต้องส่วนหนึ่งมันเป็นการช่วยในการทำงานของเราว่า
อืม อ่า
เราจะไม่ต้องเหนื่อยมาก
อืม
ก็คือเป็นไกด์ในการทำงานของเราว่าวันเนี้ย
อืม
เราจะเอาอะไรบ้าง
อ่า แล้ว
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละสนามเนี่ย
อืม
มันสำคัญทั้งหมดนะฮะ
อืม
ขึ้นอยู่ที่ ใครจะจับประเด็นไหนมาเล่น
อืม เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโอเคในเรื่องของเว็บไซต์ก็พอใจประมาณหนึ่งต้องทำต่อเนื่องอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วแต่พูดง่ายๆคือว่าเว็บไซต์มันจะอยู่ได้เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มันก็ต้องมีเม็ดเงินในการมาช่วยเหลือสนับสนุน
อืม
แล้ววางแผนการตลาดยังไงล่ะ
2 ปีที่ผ่านมานะครับ
อ่าฮะ
เงินที่เข้าเว็บเนี่ย
ประมาณ200,000 ล้าน
<laughs> ต้องบอกจริงๆเราเหมือนแบบเป็น อินดี้ฮะ
อินดี้ทำเอามันไม่ต้องการขายเน้น
ครับ อยากขายพี่
อยากทำเฉย
อยากขายแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ว่า
อ่ะ
ขายไม่เป็น
อ๋อ
แต่เราเหมือนเป็นนักผลิตคอนเทนต์
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยพอ ไอจะไปขายเนี่ย
อืม
เรามีงานประจำอยู่
ใช่
เวลาเรามันไม่มี
อืม
ส่วนนี้เราก็ดันมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเว็บติดก่อน
อ๋อ
ค่อยไปขาย ไม่มีเวลา ตอนนี้ก็เลยทำกันมาเรื่อยๆ
อืม เอางี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าได้ดูอยู่ตอนนี้นะก็เห็นใจมันหน่อยนะครับก็
ครับเห็นใจมันหน่อย
20-30 บาทก็ได้เดินผ่านแล้วก็หยอดกระปุกเอาไว้แล้วก็ฝากมาให้เขาก็ได้
ครับ ก็ถือว่าเป็นเปิดหมวกเลยนะมอเตอร์สปอร์ตเปิดหมวกเลย
<laughs> เอาเปิดหมวก เป็นเว็บไซต์มอเตอร์สปอร์ตแบบเปิดหมวกอีกต่างหากเอ้ามาเอ้าแล้วโอเค
ครับ ครับ
ใน หลังจากนี้แล้วมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไปแน่นอน
ครับ อืม
จะทำยังไงต่อไปกับเว็บไซต์ motorsportlive.com
ครับก็หลังจากนี้การรายงานข่าวสารก็จะยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม
อืม อ่า อือฮึ
ในทุกๆวันเราก็จะมีการอัปเดตที่ชัดเจนแล้วก็
อืม
เรียกว่าเจาะลึกมากขึ้นตาม
อืม อืม
step ของเรานะฮะว่าต้องเวลาการพูดคุยกับแหล่งข่าวเนี่ย
อืม
แหล่งข่าวไว้ใจเราก็นำข้อมูลที่ ได้ออกมาเนี่ยซึ่งแน่นอนแหละที่อื่นไม่มีแล้ว
อืม อืม
เราได้มาเราก็เอามาเผยแพร่ให้ แฟนมอเตอร์สปอร์ตได้อ่านกันแล้วทีนี้เนี่ยก้าวต่อไปของเราก็คือ
อืม
การขยับจากเว็บไซต์มอเตอร์สปอร์ต ไปเป็นรายการทีวี
อืม
ครับก็คือ Motorsport Live on TV
อืม
นั่นคือ plan ในระยะต้นนะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำ demo กันอยู่ก็ต้องรอดูฝากท่านผู้ชมติดตามมันด้วยครับ
อืม อ่า โดยส่วนทางช่องทางไหนเดี๋ยวก็ติดตามผ่านเว็บไซต์ดูอีกที
ฮะ ก็ นะ
อืม
ก็หวังว่ามันจะเข้ามาช่วย ทำให้กระแสวงการมอเตอร์สปอร์ตมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่
อืม
ผมทำมาตลอด ที่คาดหวังจริงก็คือ
อืม
อยากให้มันมีสื่อที่คอยกระตุ้นให้วงการมัน
อืมให้วงการได้เติบโตแล้วก็สร้าง
เติบโตใช่ฮะ
เด็กๆน้องๆที่เป็นนักแข่งรุ่นใหม่เข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ขยับขั้นขึ้นไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไป
ครับ อืม ครับ ครับ ถั่วต้มเลยฮะ
ถั่วต้มถั่วต้ม
ครับ
<laughs> เป็นไงนะปกตินะฮะคือเวลาคุยกันเนี่ยจะค่อนข้างสบายพอออกหน้าจอทีไรมันเก่งอย่างนี้ทุกทีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ไม่เกรงไม่เกรงฮะยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
นะพูด
ขาแข็งหมดแล้วฮะเนี่ย
<laughs> ก็เอาไปว่านะครับให้กำลังใจกันหน่อยและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ครับ อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะมอเตอร์สปอร์ตภายในประเทศเท่านั้น
ครับ
การแข่งขันในรายการต่างๆไม่ว่าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Formula 1 MotoGP หรือว่าการแข่งแรลลี่ต่างๆ
ครับ
ที่ motorsportlive.com ก็ยังมีให้
ฮะ
ได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลา
ครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในทาง social network อย่าง
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
โซเชียลลิ้นพันเลยนะ
เฟซบุ๊ก
social network อย่าง Facebook นะฮะเราก็มี
อ่า
search ไปเลยนะครับ Motorsport Live คำว่า Live L I V E นะครับเติม S นิดนึงมีทั้งแฟนเพจแล้วก็หน้าที่เป็นโปรไฟล์
อ่า VES ก็มาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตได้ตลอดเวลา
ติดตามข่าวสารพูดคุยกันได้ ฮะ ได้แง่คิดดีๆแน่นอนครับก็ปีที่2แล้วเราก็ยังคงมุ่งหน้า
อืม
ตั้งเป้าที่จะทำผลงานในแง่ของการรายงานข่าวสารให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ่า
ถ้าเกิดไม่ติดอะไรมากมายก็จะขอรับใช้วงการต่อไปครับ
ไม่ต้องจะขอฮะคือสั่งให้รับใช้เลยฮะแล้วก็ไม่ไปไหนฮะก็เป็นพี่น้องกันก็ช่วยเหลือกันไปอย่างนี้
ฮะ ก็มีผู้ใหญ่หลายๆคนนะก็ถามเฮ้ยทำไมจะได้อะไรบอก
อืม อืม
พี่ครับ ถ้ามันไม่มีเนี่ย มันก็ไม่มีข่าวสารออก
อืม
เราก็จำเป็นต้องทำนะแต่ว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่เราทำมันก็เรารักเลยไงฮะ
ครับ ก็ให้กำลังใจนะครับนักข่าวอินดี้ในสไตล์มอเตอร์สปอร์ตนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็ช่วยเหลืออุดหนุนเก็บตังค์วันละบาท2บาทส่งมาให้เขา
ครับ
เก็บถั่วต้มเก็บผักเก็บหญ้าอะไรก็เผื่อไว้เจอหน้าเขาก็ฝากให้เขา
อืม ครับ อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ก็พยายามที่จะ ขอพี่ๆน้องๆกินอยู่ตลอด
<laughs> งั้นก่อนอื่นขอตังค่ารถกลับบ้านหน่อยแล้วกัน
ฮะ นั่นนะมันเล่นกันอย่างเงี้ยนะฮะเอาละฮะยังไงก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ฮะ ครับ ครับ นี่เดี๋ยวสุดท้าย
อือฮึ อือฮึ
วันนี้เนี่ยวันที่5แล้ว
ครับ
ก็คือวันที่เป็นวันครบรอบ 2ปี
ครบรอบแล้ว อืม
ผมก็ไม่รู้ว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเข้ามาดูคลิปตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะ
อืม อ่า
แต่อยากให้มาดูแล้วก็อยากให้ส่งคลิปอวยพรมานิดนึง
ส่งมาทาง Facebook
ครับก็มาแชร์ทาง Facebook เลยละกัน
อืม อ่า
ก็มาคุยผมมีเสื้อ Racing Blood ซึ่งเป็นของ motorsportlife.com ทำขึ้นมาเนี่ย
โอ้หาไม่ได้แล้วรุ่นนี้เจ๋งมาก
ครับ นะ
นี่ผมใส่ไปดู F1 ที่มาเลมีแต่ฝรั่งมาถาม อืมไม่มีแขกมาถามเลยนะมีแต่ฝรั่งอย่างเดียว
ฝรั่งอย่างเดียว
<laughs>
ครับก็ ส่งคลิปกันเข้ามา
อ่า
ครับ5ท่านแรกที่โดนใจนะฮะ
อือฮึ
ผมมีรางวัลเป็นเสื้อให้มันอาจจะไม่ได้ราคาแพงนะครับแต่ว่า
อืม อ่าทำด้วยใจ
ทำด้วยใจแล้วก็
อืมฮึ
อยากให้อ่ะ
อ่านั่นแหละ
แล้วก็อยากรู้ว่าทุกคนที่ติดตามกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันอยู่ก็เข้ามาพูดคุยกันหน่อยหนึ่งละกันครับ
อืม ก็ขอให้ติดตามนะครับ motorsportlife.com กับเนี่ยฮะ Webmaster แล้วก็นักข่าวอินดี้เก๋าๆคนนี้ต่อไป
ฮะ
นะฮะก็ให้กำลังใจด้วยแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดเวลานะครับ
ครับ ครับ
อ่ะมีอะไรอีกไหมสุดท้ายละอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วนะฮะกำลังใจเล็กๆจาก
อืม
พี่น้องในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะฮะแค่เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายแล้วก็เข้ามา
อืม
แนะนำ ว่าเว็บควรจะเป็นไปในทิศทางไหน
อืมก็แนะนำกันมาได้นะอืม
ปรับปรุง ครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้มีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาพูดกันได้
อืม อืม
ก็ถ้าผมนะทำเต็มกำลัง
อืม
ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืมเพราะว่ามันต้องทำแล้วล่ะหยุดไม่ได้แล้ว
ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วกันนะทุกท่านขอบคุณมากครับ
อ่า ครับ อ่า ครับยังไงก็ขอให้ น้องเก๋าสู้ๆต่อไปแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้นะวันนี้
ฮะ ครับผม
ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับขอบคุณมากนะครับ
บ <laughs>